อันดับที่หนึ่งของอาทิตย์นี้นะครับ เหรียญท้าวเวสสุวรรณ หลวงพ่อคงวัดวังสับปะรดจังหวัดจันทบุรี ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ จัดสร้างเป็นเนื้อนวโลหะนะครับ ก็เป็นเหรียญท้าวเวสสุวรรณนะครับ ด้านหน้าเป็นท้าวเวสสุวรรณ ด้านหลังเป็นยันตุ๊กตา ไม่มีชื่ออะไรเขียนบอกเลยนะครับ บางท่านคิดว่าไม่เล่นกันด้วยซ้ำนะครับ แต่รุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่นยอดนิยม จำนวนจัดสร้างเนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับ จัดสร้างประมาณ หนึ่งพัน เหรียญเท่านั้นเองนะครับ ก็หมุนเวียนในตลาดค่อนข้างน้อยนะครับ ราคาตอนนี้นะครับประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับ เมื่อก่อนช่วงแรงๆ สองหมื่น กว่า ช่วงนี้นะครับหย่อนลงมาหน่อยนะครับ ราคา drop ลงมาหน่อยนะครับ หนึ่งหมื่นสามพัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน แล้วแต่สภาพความสวย มีแยกบล็อกด้วยกระบองแตกกระบองไม่แตกนะครับ ท่านใดมีนะครับ จดจำภาพจดจำราคา ยินดีรับเช่านะครับ ส่งรูปมาหาผมได้เลยนะครับ อันดับต่อไปครับ อันดับที่สองครับ เหรียญทรัพย์สินบล็อกวัง หลวงปู่แหวนวัดดอยแม่ปังจังหวัดเชียงใหม่ เหรียญรุ่นนี้นะครับ สร้างปี หนึ่งเก้า นะครับ ในภาพเป็นเนื้อนวโลหะ ด้านหน้าเป็นหลวงปู่แหวนนะครับ ด้านหลังเป็นพญาครุฑนะครับ เหรียญรุ่นนี้มีแยกบล็อกด้วย มีบล็อกวังกับบล็อกวัด บล็อกวัดตรงคำว่าอธิษฐานจิตจะเป็นคำว่าวัดดอยแม่ปังแทนนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ ในภาพจัดสร้าง ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะครับ เป็นเหรียญยอดนิยมครับ ของพระเครื่องหลวงปู่แหวนเลยนะครับ รุ่นนี้นะครับสนนราคา หกพัน ถึง เก้าพัน นะครับ สวยๆอาจจะถึงหมื่นนะครับ ท่านใดมีจดจำภาพจดจำราคา ด้านหน้าเป็นหลวงปู่แหวน ด้านหลังเป็นพญาครุฑ หกพัน ถึง เก้าพัน ท่านใดมียินดีรับเช่าครับ อันดับที่สามของวันนี้นะครับ เหรียญไหว้ข้างพิมพ์ สิบเอ็ด นิ้ว หลวงพ่อคล้ายวัดสวนขัน แต่รุ่นนี้นะครับไปออกที่วัดคีรีกันในปี สองพันห้าร้อยสิบ นะครับ รุ่นนี้นะครับเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับ ด้านหน้าเป็นหลวงพ่อคล้ายนะครับ พนมมือนะครับ และมีนิ้วเกินมาหนึ่งนิ้วนะครับ จึงเรียกว่าบล็อก สิบเอ็ด นิ้วนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ เป็นคาถาของท่านนะครับ มีบล็อกตัวหนังสือใหญ่ และบล็อกตัวหนังสือเล็กนะครับ ในภาพเป็นบล็อกตัวหนังสือใหญ่นะครับ ท่านใดมีจดจำภาพจดจำราคา สนนราคาเล่นหาตอนนี้นะครับ เก้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับ รุ่นนี้นะครับ หมุนเวียนในตลาดค่อนข้างน้อยนะครับ ท่านใดมีผมยินดีรับเช่าครับ อันดับที่สี่ครับ เหรียญยอดนิยมนะครับ ของอาจารย์ตีใหญ่ผู้โด่งดัง เหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลง ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับ รุ่นนี้นะครับ มีสองวาระนะครับ วาระแรกออกที่วัดกาหลงนะครับ วาระที่สองออกวัดสารคืนนะครับ ในภาพเป็นบล็อกซีวัดกาหลงนะครับ ด้านหน้าเป็นหลวงพ่อสุดนะครับ ด้านหลังเป็นยาตะก้อนะครับ เป็นเอกลักษณ์ของท่านนะครับ ท่านใดมีจดจำภาพจดจำราคา รุ่นนี้นะครับเล่นหากัน สามหมื่น บวกลบนะครับ บล็อก ซี เท่านั้นนะครับ และมีซีตุยซีไม่ตุยอีกนะอ่ะค่อยว่ากันทีหลังนะครับ ซีไม่ตุยก็จะแพงกว่านะครับ ท่านใดมีจดจำภาพจดจำราคา ยินดีรับเช่าครับ อันดับที่ห้าวันนี้นะครับ พระผงกีบบัวใหญ่ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลี สร้างปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เนื้อผงเกสร ฝังตะกรุดเงินหนึ่งดอกนะครับ รุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นยอดนิยมอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับ ซื้อง่ายขายคล่องนะครับ รุ่นนี้ รุ่นนี้มีทั้งพิมพ์ใหญ่และพิมพ์เล็กนะครับ ในภาพเป็นพิมพ์ใหญ่ จัดสร้างด้วยเนื้อเกสรทั้งหมด สองหมื่นสองพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า องค์ นะครับ มีหลายโซนนะครับ มีโซนอ่อน โซนเข้ม โซนแช่น้ำมนต์ เอาว่าสภาพความสวยเป็นหลักแล้วกันนะครับ พระสวยสมบูรณ์ ราคาเกินกว่านี้แน่นอนนะครับ เป็นราคาคร่าวๆนะครับ standard นะครับ หมื่นหนึ่งถึงหมื่นสี่ อยู่ที่สภาพความสวยเป็นหลักนะครับ ท่านใดมียินดีรับเช่าครับ จดจำภาพจดจำราคา ยินดีรับเช่าครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ท่านใดดูแล้วได้ประโยชน์นะครับ ได้ความรู้อยากทราบเรทราคาหลวงพ่ออะไรนะครับ คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับ ถ้าผมเจอผมจะหามาทำให้นะครับ ฝากติดตามทุกช่องทางของแมนเมืองนนท์ FC กดแชร์ กดไลค์ เป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ